สำหรับชั้นหนึ่งนะคะ ที่ห้างซุ่นเฮงพลาซ่าค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องวัด สแกนก่อน จะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็จะมีธนาคาร แล้วก็ร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะคะ
ส่วนชั้นสองนะคะจะเป็นรองเท้าสตรีนะคะ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นรองเท้าบุรุษ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเสนอรองเท้าสตรีก่อน อันนี้จะเป็นของดาเต้นะคะ ดาเต้จะมีโปรโมชั่นตอนนี้ลด 50% นะคะ เราเดินดูสินค้ารอบๆกันดีกว่าค่ะ
เชิญเลย
โซนนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อมิโซค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลด 30% นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะ
ค่ะด้านนี้ก็จะเป็น C1 Book นะคะ จะขายหนังสือแล้วก็จะมีของเล่นให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นของหนังสือของเด็กนะคะ แล้วก็นิยายนะคะ
ค่ะก็โซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของโซนเด็กก็จะมีเสื้อผ้าที่หลากหลาย แล้วก็มีราคาที่ถูกค่ะแล้วก็จะมีช่วงโปรโมชั่นที่ลดเป็นประจำค่ะ
ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซน gift shop นะคะ ก็มีให้รับของของขวัญด้วยค่ะ แล้วก็โซนทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นโซนของเด็กเล่นค่ะ
นะคะก็จะเป็นแผนกเครื่องเขียนนะคะหรือ stationery นะคะเป็นมีเครื่องเขียนมากมายนะคะเหมาะสำหรับทั้งเด็กแล้วก็คุณครูด้วยนะคะ สามารถมาเลือกซื้อสินค้าที่นี่ได้เลยนะคะ มีเมจิมี paper มากมายให้เลือกค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นช็อปอาดิดาสนะครับแต่ก็จะมีกระเป๋านะครับแล้วก็รองเท้านะครับกีฬา สามารถเลือกได้มีหลากหลายนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น กระเป๋านะคะแล้วก็บราต่างๆนะครับ มีสินค้ามากมายให้เลือกช็อปได้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 3 นะคะ โซนที่เราอยู่กันก็คือโซนโรงหนังใช่ไหม แล้วจุดแรกของโรงหนังเนี่ยก็คือจุดที่ขายตั๋ว
ตั๋วนะคะจะอาจจะอยู่ที่ราคาเดียวก็คือราคา 70 บาทที่นั่งนะคะ แล้วก็โรงหนังจะมีด้วยกัน2โรง
สองโรง
โรงหน้าด้านขวา
นี้ ก็โซนเลยค่ะ
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีก
นอกจากนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยที่คนต้องเข้าโรงหนังที่ต้องซื้อใช่ไหมคะนี่นะคะร้านขนมก็คือป๊อปคอร์นและขนมมากมายที่ให้เลือกกันเข้าไปดูในโรงหนังนะคะ
พบกับร้านชิคๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมีของ gift shop มากมายเลย ตามมาเลยนะคะ
สำหรับที่นะคะก็จะคือโซนเพลแลนด์ค่ะที่นี่ก็จะมีของเล่นมากมายเลยค่ะ มีร้านคาราโอเกะนะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นให้เราเล่นด้วย ซึ่งก่อนที่เราจะเล่นได้เราก็ต้องมาแลกเหรียญก่อนนะคะแล้วก็ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ชั้น 3ของห้างซุ่นเฮงพลาซ่านะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาซื้ออาหารก่อนเนาะพี่แพรโอเคค่ะตามมาเลย
ไปค่ะไปแลกคูปองกัน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะซื้ออาหารเราต้องแลกคูปองก่อนนะคะเราก็เลยจะพาวิธีการแลกคูปองนะคะ หลังจากที่เราได้คูปองกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปเลือกซื้ออาหารที่เราอยากรับประทานกันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้วเดี๋ยวเรามาหาที่นั่งกันค่ะ ตอนนี้เราก็หาที่นั่งได้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็เคยเป็นที่ถ่ายทำหนังเนาะพี่แพรเนาะหนังเรื่องอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็มาตรงนี้ที่ศูนย์อาหารซุ่นเฮงได้เลยนะคะ
ตรงมุมนี้นะคะจะเห็นวิวด้านนอกของรอบรอบเมืองในตัวเมืองของอำเภอศรีสะเกษนะคะ ซึ่งตรงมุมนี้นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถชมวิวกันได้ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะกำลังเป็นเขตการก่อสร้างอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวห้างซุ่นเฮงก็ มานะคะ อาหารอร่อย
อาหารอร่อยด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ